ใครที่ประสบปัญหานะครับ เปิดคอมพิวเตอร์มาแล้วไม่แสดงตัวอย่างของรูปภาพนะครับ อันนี้เป็นภาพหน้าปก YouTube ของผมนะครับ ไม่ว่าจะเพื่อนๆจะดูด้วยแบบรูปแบบไหนนะครับ ก็ไม่มีรูปภาพตัวอย่างแสดงโชว์เลยนะครับผม นี่ครับ ไม่ว่าจะเปิดดูไซต์ไหนก็ตามไม่มีรูปขึ้นตัวอย่างให้ดูเลยนะครับผม วิธีการแก้ไขนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน
ห้า วิธีด้วยกันนะครับ
วิธีแต่ละวิธีทำยังไงบ้าง เราไปดูในคลิปได้เลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผม ผมขอบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าเฉพาะของคอมพิวเตอร์นะครับผม ไม่มีการใช้คำสั่ง batch file ใดๆในการ ตั้งค่าหรือคืนค่าให้รูปภาพใช้งานได้นะครับ เป็นการวิธีตั้งค่าในตัวคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ เพื่อให้รูปภาพมาแสดงผลนะครับผม ไม่มีการใช้คำสั่งไฟล์นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ
หากใช้ ห้า วิธีนี้แล้วนะครับ ยังไม่สามารถ
ให้แสดงตัวอย่างของรูปภาพได้นะครับผม ผมจะมีอีก คลิปหนึ่งแยกกันจากคลิปนี้นะครับ เป็นการใช้คำสั่ง batch file นะครับ เพื่อให้คืนค่าภาพพวกนี้ด้วยนะครับผม แต่ผมเชื่อว่าหลายคนถ้าดูคลิปนี้แล้วอาจจะจบที่คลิปนี้แล้วก็ได้นะครับ แต่ที่ไม่ได้แบบเอามารวมคลิปกันมันจะยาวจนเกินไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันในคลิปนี้กันก่อนนะครับผม โอเคครับ วิธีแรกนะครับ เดี๋ยวผมปิดโฟลเดอร์รูปภาพไปก่อนแล้วกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาตรง Control Panel นะครับ หากใครไม่ได้shortcut ไว้หน้าจอนะครับ ก็สามารถ search ตรงนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า con นะครับ ก็ขึ้นแล้วนะครับ ก็มา Control Panel ครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดมาหน้าจอนี้แล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ Category นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็น Large Icon หรือ Small Icon ก็ได้นะครับผมอันนี้ผมเปลี่ยนเป็น Large แล้วกันครับ แล้วก็มาตรงที่ File Explorer Option ครับ เมื่อมาตรงหน้าต่างนี้นะครับ ให้มาตรงหัวข้อ View ครับ แล้วก็เอาติ๊กถูกออกครับ กด Apply ครับ กดโอเคครับผม ขอค่อยดูทีนะครับ โอเคครับ หายแล้วครับ กดโอเคครับผม เดี๋ยวไปดูโฟลเดอร์รูปกันนะครับ อ่าโอเคครับ รูปมาแล้วนะครับผม อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีที่หนึ่งครับ วิธีที่สองนะครับผม ให้เพื่อนๆคลิกขวาตรง This พี ซี นะครับ หลังจากนั้นกด Property ครับผม แล้วก็มาตรงที่หัวข้อ Advanced Setting System นะครับ ใครหน้าจอย่ออย่างนี้อาจจะต้องเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ขยายใหญ่ไปเลยนะครับผม แล้วก็ Advanced System Setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาหัวข้อ Advanced นะครับ หลังจากนั้นมาหัวข้อ Performance นะครับ กด Setting ครับผม เพื่อนๆจะเห็นว่าคำว่า Show Thumbnail ตรงนี้ ไม่ได้ติ๊กอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆทำการติ๊กไปได้เลยนะครับ แล้วกด Apply ครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ ไปเช็คอีกทีนึงนะครับ นี่ครับกด apply กดโอเคครับ แล้วกดแล้วก็ไปดูรูปภาพได้เลยครับอ่ารูปภาพก็มาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีที่สองครับ วิธีที่สามนะครับ การทำ Disk Clean Up นะครับผม ให้เพื่อนมาตรงช่องค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Disk Clean Up ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดเปิดขึ้นมาเลยครับ แล้วก็เลือกไดรฟ์นะครับผม ปกติแล้วนะครับส่วนใหญ่ไดรฟ์ C นะครับที่จะมีปัญหานะครับ แล้วก็เลือกไดรฟ์ C ก็ได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆเก็บไฟล์ไว้ที่ไดรฟ์อื่นก็สามารถเลือกไดรฟ์นั้นได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมกดที่ไดรฟ์ C นะครับ กดโอเคครับ หลังจากนั้นไปเลือกหัวข้อนะครับ ขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ครับ thumbnail ตรงนี้นะครับ ที่ส่วนใหญ่จะมีปัญหากันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราสามารถใช้ Disk Clean Up ได้หมดเลยนะครับ ก็ติ๊กไปติ๊กไปได้เลยนะครับ ก็คือล้างขยะไปด้วยเลยก็ได้ครับ อันนี้มีไฟล์ขยะ สิบสอง จิกเลยนะครับ ของผมก็ล้างทีเดียวไปเลยก็ได้นะครับ แต่จริงๆ จุดประสงค์หลักก็คือตรง thumbnail ตรงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือช่องนี้อันสุดท้ายเลยนะครับ ในการที่แสดงผลทำให้ไฟล์รูปภาพไม่แสดงนะครับ แต่ว่าอันไหนก็ไหนๆแล้วผมก็ล้างไปหมดเลยแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นกด Clean up System File ครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ กด delete ไฟล์ได้เลยครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้อื่นได้นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกพวกไฟล์ขยะพวกอะไรให้มันล้างไฟล์ให้นะครับ Disk Clean Up ตรงส่วนนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่ามันจะไปลบไฟล์สำคัญออกนะครับ โอเคครับ อันนี้ตัดมาไม่ทันครับ พวกไอคอนต่างๆรูปมันก็จะแสดงผลมาเลยนะครับ ตอนแรกเป็นโฟลเดอร์ขาวๆแบบนี้นะครับผม อันนี้ตัวอย่างรูปมาแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีมันใช้เวลานานไปนิดนึงครับ ผมลบไฟล์ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยเผลอกด stop ไปเลย มันไม่ได้มาต่อเนื่องครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะดูได้แล้วนะครับ วิธีที่สี่นะครับเป็นการตั้งค่า default photo view นะครับผม ให้เพื่อนๆมาตรงที่ start นะครับ แล้วก็มาตรงที่หัวข้อ setting ครับผม หลังจากนั้นไปตรงที่แอปคำสั่งตรงนี้นะครับ แอปนะครับ แล้วก็ default app ครับผม เพื่อนๆก็หา photo view ตรงนี้นะครับคลิกมาเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนของผมนะครับ อาจจะเป็นหัวข้ออื่นนะครับ กดมาคลิกไปเลยเดี๋ยวมาคลิกไปได้เลยครับ อาจจะเป็นอันอื่นนะครับ เลยทำให้ไม่แสดงตัวอย่างนะครับ ให้เพื่อนๆเริ่มมาตรงที่ photo นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ไปลองกันดูนะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นตรงนี้ photo อยู่แล้วนะครับ ก็ลองเปลี่ยนอันอื่นดูนะครับ มันอาจจะแสดงผลก็ได้นะครับผม อย่างเช่นเพื่อนๆลงโปรแกรมรูปภาพหลายรูปภาพ แล้วพอติดตั้งโปรแกรมปุ๊บ มันให้เลือกว่าเป็น default นะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพนั้นนะครับ มันอาจจะใช้โปรแกรมนั้นอยู่ก็ได้นะครับผม ก็ให้เป็น photo แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ แล้วก็ลองปิด แล้วเราก็ไปลองดูภาพกันดูนะครับ ว่ามันแสดงผลไหมนะครับ ในตัวอย่างนะครับ ก็บางอันอาจจะเป็นแบบขึ้นต้นด้วยว่าโปรแกรม Canva อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นแค่ตัวอย่างสีฟ้าๆแล้วก็เขียนว่า Canva อะไรประมาณนี้นะครับผม ให้กลับมาเป็น photo เหมือนเดิมก็คือคลิกแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีที่ ห้า นะครับ นั่นก็คือการ Restart File Explorer นะครับผม ขั้นตอนนะครับให้เพื่อนๆมาตรงที่ Taskbar ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ กดเลือก Task Manager ครับ หลังจากนั้นมาหัวข้อ Performance ตรงนี้นะอ่า Process ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกหาคำว่า Windows Explorer นะครับดูนะครับ อ่าเนี่ยครับ Windows Explorer ครับ เหลืองๆตรงนี้ครับ จิ้มโดนแล้วนะครับ ก็คลิกขวาครับ แล้วกดทำการ Restart ไปได้เลยนะครับ นี่ผมอาจจะไม่ได้ Restart ให้ดูนะครับ เพราะว่าบันทึกวิดีโออยู่นะครับ เพราะว่า Restart ไปแล้วเนี่ย มันจะไม่บันทึกไฟล์ให้นะครับ ในคลิปที่ผมทำอยู่นะครับ ก็กด Restart นะครับ ก็หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปลองเช็ค ภาพตัวอย่างดูนะครับ มันน่าจะขึ้นโชว์แล้วนะครับ หากใครทำทั้ง ห้า วิธีนี้แล้วยังไม่ขึ้นโชว์นะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องใช้ใน batch file ในการแก้ปัญหาต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่ว่าถัดไปอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับยังไงกดติดตามเอาไว้นะครับ แล้วก็จะดูวิธีต่อมาได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนมาดูคลิปนี้เมื่อนานมาแล้วนะครับ ก็อาจจะมีคลิปนั้นพร้อมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ทั้ง ห้า วิธีในการให้โฟลเดอร์รูปภาพแสดงรูปภาพตัวอย่างนะครับผม ได้มีตัวอย่างรูปภาพในการดูได้ทำงานง่ายๆขึ้นนะครับผม คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ก่อนจะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณมากครับ